พี่เล็ก ลงไปข้างล่าง นะ นานะ นานะ อุ้ยป๊าป๊าไปไหนแล้ว นานะ เอาไหนหลังไปเลย เฮ้ย ป๊าป๊า ไหนป๊าป๊าอยู่ไหนเรียกป๊าป๊ายัง เรียกป๊าป๊าหรือยัง ป๊าป๊า อ่ะ bye bye เหรอ จ๋า เรียกป๊าป๊ายัง นะ นะจ๋า จ๋านะนะจ๋า นานะจ๋าจ๋ายัง จ๋าดังๆสินานะ นานะ โอเคนานะ จ๋าหรือยัง จ๋าหรือยังนานะ นานะจ๋าหรือยัง นานะ แล้วดูป๊าป๊าทำอะไรลูก นานะป๊าป๊าทำอะไร จ๋าป๊าป๊าทำอะไรลูก จ๋าเรียกป๊าป๊ายังป๊าป๊า ป๊าป๊า นานะสวยไหม ไหนใครสวยยกมือดิ สวยนานะสวย นานะสวยไหม